วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลาง สามารถแบ่งออกได้ดังนี้ หนึ่ง วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบมาก่อนได้ทำงานก่อน สอง วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบ process สั้นทำงานก่อน สาม วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบตามลำดับความสำคัญ สี่ วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบหมุนเวียน ห้า วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบคิวหลายระดับ วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบมาก่อนได้ทำงานก่อน มีหลักการทำงานโดยให้บริการแก่ process ที่เข้าสู่ระบบก่อน จะได้เข้าไปใช้หน่วยประมวลผลกลางก่อน วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด และนิยมไปใช้งานร่วมกับวิธีอื่นๆ การทำงานของแต่ละ process เป็นแบบ non-preemptive คือไม่มีขัดการขัดจังหวะการทำงานของ process วิธีการนี้สามารถซึ่งมาใช้งานแทนได้โดยคิว ซึ่งเมื่อมี process ที่ต้องการเข้าไปใช้งาน ซี พี ยู ระบบจะทำการเก็บ process ไว้ในคิว และเมื่อหน่วยประมวลผลกลางว่าง process ที่อยู่แถบหัวคิวจะถูกนำออกจากคิว เพื่อเข้าไปใช้ในหน่วยประมวลผลกลาง ตัวอย่าง การคำนวณเวลาที่ใช้ในการรอคอย โดยเฉลี่ยของ process ที่ทำงานกับตัวจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลาง แบบมาก่อนได้ทำงานก่อน สมมุติว่าในระบบมี process พี ไอ พี สอง และ พี สาม เข้าสู่คิวพร้อม ตามลำดับแต่ละ process มีช่วงเวลาการประมวลผล ซี พี ยู ดังรูป ลำดับของ process ที่เข้าสู่คิวพร้อมคือ พี ไอ พี สอง พี สาม และระบบใช้วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลาง แบบมาก่อนได้ทำงานก่อน ดังนั้น สามารถแสดงการทำงานได้ดังนี้ เวลาที่ใช้ในการรอคอยของ process พี หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ เวลาที่ใช้ในการรอคอยของ process พี สอง เท่ากับ สิบห้า เวลาที่ใช้ในการรอคอยของ process พี สาม เท่ากับ ยี่สิบเอ็ด ดังนั้น เวลาที่ใช้ในการรอคอยเฉลี่ยเท่ากับ ศูนย์ บวก สิบห้า บวก ยี่สิบเอ็ด หาร สาม เท่ากับ สิบสอง ของหน่วยเวลา วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบ process สั้นทำงานก่อน มีหลักการทำงาน โดยให้บริการแก่ process ที่เวลาใช้หน่วยประมวลผลกลางน้อยที่สุด จะได้เข้าไปใช้หน่วยประมวลผลกลางก่อน กรณีที่ process ใช้เวลาหน่วยประมวลผลกลางเท่ากัน จะใช้วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบมาก่อนได้ทำงานก่อน แนวทางในการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลาง แบบ process สั้นทำงานก่อน แบ่งออกเป็น สอง วิธีคือ หนึ่ง วิธี non-preemptive เมื่อ process ใดได้เข้าไปใช้ในหน่วยประมวลผลกลาง process นั้นจะได้ใช้หน่วยประมวลผลกลางจนกว่าหมดช่วงเวลาหน่วยประมวลผลกลางของตนเอง สอง วิธี preemptive เมื่อ process ใดได้เข้าไปใช้งานหน่วยประมวลผลกลาง และเมื่อมี process ใหม่ที่ใช้เวลาหน่วยประมวลผลกลางน้อยกว่าเวลาที่เหลืออยู่ของ process ที่กำลังทำงานในระบบ จะทำการหยุด process ที่กำลังทำงานอยู่ แล้วให้ process ใหม่ที่ใช้เวลาหน่วยประมวลผลกลางน้อยกว่า เข้าไปใช้งานในหน่วยประมวลผลกลาง วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบตามลำดับความสำคัญ วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบตามลำดับความสำคัญ จะต้องกำหนดระดับความสำคัญให้แต่ละ process ระบบจะบริการ process ที่มีระดับความสำคัญสูงสุด จะได้เข้าไปใช้งานในหน่วยประมวลผลกลางก่อน กรณีที่ process ที่มีความระดับความสำคัญเท่ากัน จะใช้วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบมาก่อนได้ทำงานก่อน การกำหนดระดับความสำคัญ นิยมใช้ตัวเลข เช่น ศูนย์ถึงสิบ และ ศูนย์ หมายถึงระดับความสำคัญสูงสุด วิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบหมุนเวียน วิธีนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อใช้กับระบบการทำงานแบบแบ่งเวลาการประมวลผลโดยเฉพาะ ลักษณะการทำงานคล้ายกับวิธีการจัดตารางการทำงานของหน่วยประมวลผลกลางแบบมาก่อนได้ทำงานก่อน แต่มีระยะเวลาการเข้าไปใช้งานใน ซี พี ยู เวลาที่แต่ละ process ได้รับเพื่อเข้าไปใช้งานในหน่วยประมวลผลกลาง เรียกว่าระยะเวลาควอนตัมหรือ Time Slice ซึ่งเมื่อ process เข้าไปใช้งานในหน่วยประมวลผลกลาง หมดระยะเวลาควอนตัมที่กำหนดให้แล้ว จะต้องหยุดการทำงาน แล้วต่อท้ายในคิวพร้อม เสมือนเป็น process ใหม่ที่เข้ามาในระบบ